มาดูนี่ครับ 48 มิลหม้อน้ำตัวหนาผมนะครับ ตัวนี้เป็นสเปครีโวนะครับ ระบบน้ำเดิมนะแม่มาดูดีว่าความหนาความใหญ่ หนักมาก นะครับสำหรับสายบรรทุกนะ ดันยาวๆ ขับต่างจังหวัดไกลๆบรรทุกหนักๆแช่ยาวๆนะ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หนาอยู่ราวๆกรอบหนา 65 มิลเนาะแต่จริงๆแล้วไส้มันอยู่ที่ 48 นะครับ นี่นะครับ ก็งานผมตรงสเปคนี่มีน็อตกลึงน็อตเกลียวอะไรเรียบร้อย งานเชื่อมมาตรฐานเกรดอลูมิเนียม 5052 นะครับ เกรดแข็งนะครับ ก็ท่อน้ำตำแหน่งทุกอย่างตรงหมดนะครับ นี่ยึดกระปุก power เดิมของผมมาตรฐานนะครับ เราออกแบบเขียนตัวเลขในคอมนะครับ ไม่ได้มาวัดสตับตลับเมตรมั่วทั่วๆไม่เอานะครับ เรากำหนดไว้ในเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะขั้นตอนการผลิตนะครับ ใครสนใจต่างจังหวัดยกเสียบได้เลยนะครับ สเปคเดิมใส่ได้นะครับพัดลมไฟฟ้าพัดลมเดิมใส่ได้หมดนะครับ นี่ฝากโลโก้ใหม่อีกรอบนึงหลายรอบแล้วนะครับ WRV นะครับ นะ โลโก้ใหม่ของผมนะครับ ถ้าเห็นตัวนี้ก็งานผมนะครับ เป็นวรวิทย์แน่นอน 100% นะครับ ประมาณนี้รีโวระบบน้ำเดิมนะ หนาๆใหญ่ๆนะ รถตู้ทึบรถคอก วิ่งหนักๆไม่คอกไม่ทึบก็แล้วแต่นะ ใครโหดๆจบตัวนี้นะ